เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.น้ำโสมจังหวัดอุดรธานีรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้จึงประสานรถดับเพลิงพร้อมกู้ภัยทางหลวงน้ำโสมรุดไปยังที่เกิดเหตุพบว่าเป็นบ้านเดี่ยวหรูอยู่ในบ้านนวลบกหมู่ที่สิบสี่ตำบลน้ำโสมอำเภอน้ำโสมโดยเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างหนักเนื่องจากเป็นบ้านสองชั้นชั้นบนเป็นไม้ด้านล่างเป็นปูนโดยเจ้าหน้าที่ต้องประสานรถดับเพลิงของเทศบาลและอบต.จำนวนเก้าแห่งนับสิบคันระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามโดยใช้เวลากว่าสองชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ จากนั้นประสานเจ้าหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบจนกระทั่งพบศพนายกิจจาโพแลกุลอายุสามสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นผู้พิการทางสายตาและเป็นหลานชายของเจ้าของบ้านถูกไฟคลอกเสียชีวิตไหม้เกรียมภายในกองเพลิงมีลวดมัดคออยู่และมีลิ้นจุกปาก จากการสอบสวนนางทุมโพแลดูอายุแปดสิบสามปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเล่าว่าตนอาศัยอยู่กับหลานชายสองคนโดยหลานตนเคยประสบอุบัติเหตุจนตาบอดทั้งสองข้างก่อนน่าจะเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ประมาณตีสี่ครึ่งตนตื่นมาเข้าครัวจากนั้นมานั่งเคี้ยวหมากอยู่ด้านหน้าบ้านต่อมาเห็นเปลวเพลิงและควันพุ่งออกมาตนจึงร้องให้ชาวบ้านและญาติๆมาช่วยกันดับไฟจากนั้นโทรศัพท์แจ้งกับเจ้าหน้าที่โดยขณะนั้นไม่มีใครเห็นหลานตนว่าไปอยู่ที่ไหนเบื้องต้นจากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่นายกิจจาผู้เสียชีวิตน่าจะผูกคอเสียชีวิตก่อนจากนั้นจึงเกิดเพลิงไหม้บ้านตามมาทีหลังซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะทำการสอบสวนสาเหตุการตายและเหตุเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไป วรเชษฐ์ธรรมเขตรายงาน นายรณภพเหลืองไพโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเข้าร่วมสังเกตการการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของจังหวัดราชบุรีที่โรงพยาบาลวัดเพลงอำเภอวัดเพลงซึ่งเป็นวัคซีนของชิโนแวคโดยระยะแรกของจังหวัดราชบุรีได้รับการจัดสรรจำนวน สองพันห้าร้อย โดสโดยจะฉีดในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก่อนโดยในวันนี้มีแพทย์หญิงปาจรีอารีรบนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรีพร้อมกับรองนายแพทย์สาธารณสุขและแพทย์เป็นกลุ่มแรกที่ได้ฉีด โดยจังหวัดราชบุรีเป็นหนึ่งในจังหวัดเป้าหมายหลักของประเทศที่ประชาชนต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนื่องจากเป็นพื้นที่ควบคุมและมีพื้นที่ติดกับจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดและพบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางจังหวัดราชบุรีได้จัดระบบเฝ้าระวังเชิงรุกและควบคุมโรคได้อย่างต่อเนื่องทำให้พบการติดเชื้อระลอกใหม่มีจำนวนเพียง สามสิบสาม รายทั้งนี้วัคซีนล็อตแรกของจังหวัดราชบุรีได้รับมาจำนวน สองพันห้าร้อย โดสฉีดได้จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คนได้กระจายไปยังอำเภอในจังหวัดราชบุรีแล้วและจากนี้จะได้รับการจัดสรรเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องและคาดการณ์ว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนไม่น้อยกว่า สี่แสน คนภายในปีนี้ สำหรับวัคซีนทุกโดสมีมาตรฐานความปลอดภัยสูงผ่านการตรวจสอบมาตรฐานและกระบวนการผลิตรวมถึงขึ้นทะเบียนโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาโดยทุกคนจะได้รับวัคซีนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเมื่อมีการทยอยฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นจะป้องกันการแพร่ระบาดและช่วยให้เศรษฐกิจกลับมาได้โดยเร็ว สุพจน์วรสหวัฒน์รายงาน คุณชวเนศ ทั่งสัมพันธ์ กรรมการผู้จัดการโรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียน นำสื่อมวลชนเยี่ยมชมโรงเรือนปลูกผักไฮโดรโปนิกและบ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่ของไร่แอมบาสเดอร์ฟาร์มโดยมีแปลงปลูกพืชผักสวนครัวซึ่งเป็นวัตถุที่นำไปปรุงอาหารให้กับผู้มาใช้บริการมีความสดและสะอาดทุกวันโดยไร่แอมบาสเดอร์ฟาร์มมีเนื้อที่รวมกว่า สามพัน ไร่ ทางด้านนายเฉลิมชัยโสกยานุสรณ์หัวหน้าคนสวนได้เปิดเผยถึงโรงปลูกผักไฮโดรโปนิกว่าจะใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณ สี่สิบห้า วันซึ่งต้องดูแลเอาใจใส่อย่างดีเนื่องจากเป็นผักปลอดสารพิษโดยการปลูกจะไม่ใช้สารเคมีผักที่ปลูกได้นั้นจะใช้ไปปรุงอาหารจำพวกสลัดในโรงแรมนอกเหนือจากการปรุงอาหารในโรงแรมแล้วก็จะนำมาเปิดจำหน่ายกับคนทั่วไปที่ต้องการจะรับประทานผักปลอดสารพิษ ส่วนกรณีที่มีผู้พบหนอนในผักนั้นอาจจะเป็นเพราะผักไม่ใช้สารเคมีซึ่งอาจจะพบบ้างซึ่งแสดงว่าผักปลอดจากสารพิษนั่นเอง ทางด้านคุณชวเนศ ทั่งสัมพันธ์เปิดเผยว่าหลังจากเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้มาพัฒนาฟาร์มแห่งนี้ในช่วงแรกมีพนักงานร่วมประมาณ ห้าสิบ คนโดยจะปลูกใบโหระพากระเพรามะนาวจากนั้นก็ขยายไปปลูกข้าวโพดแตงร้านแล้วส่งเข้าโรงแรมโดยมีผักไฮโดรโปนิกซึ่งปลูกมานานแล้วเมื่อส่งให้โรงแรมเพียงพอแล้วที่เหลือนั้นก็จะนำไปขายกับประชาชนโดยทั่วไปนอกจากนี้ในพื้นที่นี้ก็ยังมีทะเลสาบซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ สามร้อย ไร่มีปลานิลจำนวนมากส่งเข้าโรงแรมเมื่อเหลือจากการส่งเข้าโรงแรมก็จะส่งขายที่ตลาดนอกจากปลานิลก็ยังมีปลายี่สกปลาตะเพียนซึ่งได้เปิดให้ประชาชนที่นิยมตกปลานั้นได้เข้าไปใช้บริการโดยเสียค่าใช้จ่ายเพราะจะทำให้พนักงานของโรงแรมมีรายได้เสริมซึ่งในปัจจุบันมีพนักงานกว่า หนึ่งร้อย คนที่มาปลูกผักและทำงานในไร่แอมบาสเดอร์ฟาร์มแห่งนี้ด้วย นิรัตน์ทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี พิทยาทิพย์ศรีรายงาน นายนกร ตักกะวิรพัฒน์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยพร้อมกับคณะเดินทางเยี่ยมชมโรงงานน้ำยางข้นแห่งแรกในจังหวัดสตูลโดยมีนายประสิทธิ์ก้าวเอี้ยนผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ สำหรับการเดินทางมาในครั้งนี้เพื่อให้กำลังใจสู่ความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องการเกษตรสวนยางพาราและน้ำยางพาราได้มีการผลักดันสร้างโรงงานน้ำยางข้นซึ่งตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่เจ็ด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูล โดยได้งบประมาณจากจังหวัดสตูลเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า ล้านบาทบริหารงานโดยสหกรณ์ชาวสวนยางกยทเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสตูลสำหรับโรงงานน้ำยางข้นแห่งนี้มีกำลังการผลิตหัวปั้น แปด หัวผลิตได้ ห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงต่อหัววันละ แปด ชั่วโมงมีอัตราการผลิต สามหมื่นสองพัน ลิตรต่อวันมีถังเก็บน้ำยางข้น หนึ่งร้อย ตันจำนวน ห้า ใบและถังเก็บน้ำยางข้น สามสิบห้า ตันจำนวน สี่ ใบ ทั้งนี้สืบเนื่องจากการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องสถานการณ์ตกต่ำด้วยสาเหตุต่างๆจึงมีนโยบายเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหายางพารา โดยหนึ่งในมาตรการคือการเร่งประสานสถาบันเกษตรชาวสวนยางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเปิดน้ำยางข้นในจังหวัดสตูลทำให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายร่วมกันแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นโดยใช้เวลาเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นจึงสามารถทดสอบระบบการผลิตน้ำยางข้นของสหกรณ์ชาวสวนยางกยทเฉลิมพระเกียรติจำกัดได้ นิตยาแสงมณีรายงาน ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าจับกุมนายมนัสนันหมานหมัดอายุ ยี่สิบสาม ปี หลังจากสืบทราบว่ามีพฤติกรรมในการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่โดยใช้บ้านเลขที่ สามสิบทับสิบสอง บ้านไร่ตกหมู่ที่หก ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลาในการซื้อขายยาเสพติด จึงได้ส่งสายลับนำเงินเข้าไปล่อซื้อจำนวน ห้า เม็ดในราคา สามร้อย บาท โดยมีเจ้าหน้าที่นำกำลังซุ่มตรวจสอบ เมื่อนายมนัสนันเห็นเจ้าหน้าที่ได้วิ่งหลบหนีแต่เจ้าหน้าที่สามารถวิ่งตามไปควบคุมตัวไว้ได้จากนั้นนำตัวมาสอบได้ให้การยอมรับว่ามียาเสพติดทั้งยาบ้าและไอซ์ซุกซ่อนไว้ที่โคนต้นกล้วยหลังบ้านและพาเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ กระทั่งพบยาบ้าจำนวนหนึ่งถุงจำนวน แปดสิบสี่ เม็ดและจำนวน ห้า ถุงน้ำหนัก สี่สิบเก้าจุดสองเก้า กรัมซุกซ่อนอยู่พร้อมกับยึดเครื่องชั่งดิจิตอลหนึ่งเครื่องอุปกรณ์การเสพไอซ์อีกหนึ่งชุดและธนบัตรที่ใช้ในการล่อซื้ออีกจำนวนหนึ่งจึงควบคุมตัวผู้ต้องหานำส่งพนักงานสอบสวนสภ.สะเดาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย พิภพประดิษฐ์มณีรัตน์แก้ววิเชียรรายงาน